สวัสดีครับ พบกับรายการดูดวงรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนนะครับ 2564 ไปจนถึงวันที่ 11 เมษายน 2564 นะครับ เรามาดูว่าดวงคนเกิดทั้ง 7 วันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยเริ่มจาก ราบรื่นครับ มีความสุขสบายการงานพอสมควรเลย นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ มาที่การเงินของ คนเกิดวันจันทร์นะครับ ได้เทพพุทธะ ก็ถือว่าโอเคครับ การเงินก็ พอไปได้อยู่ครับ โดยเฉพาะการหาเงินเกี่ยวด้าน การเป็นที่ปรึกษาหรือด้านโหรเนี่ยจะเด่น แต่ก็คือโอเคครับ อยู่ในระดับโอเคเลย มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ได้โมลานะครับ ด้านความรัก <laughs> ความสัมพันธ์หุ้นส่วนอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ระวัง เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะครับ อาจจะมีโดนหักอกกัดทรยศตอนนี้ต้องระวังนะครับ ขอให้ตั้งสติดีๆนะครับ แล้วก็ทำอย่างชัวร์ครับ แล้วจะดีเอง ส่วนโรคที่ต้องระวังนะครับ น่าจะระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจกับอุบัติเหตุจากของมีคมนะครับ ก็ จบดวงของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็มาต่อที่ดวงของคนเกิด วันอังคารนะครับ มาที่การงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ได้พระนางสุวรรณวัสสาถือว่าการงานถือว่าโอเคครับ หวานแบบสบายๆครับ โดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องความสวยความงามหรือว่าด้านทางน้ำนะครับ ก็เด่น นะครับ ถือว่าหวานแบบดีครับ ของสวยงามบันเทิงนี่ก็เด่นนะครับ มาที่การเงินของคนเกิด วันอังคารบ้างนะครับ พระนารายณ์มนต์สุวรรณนะครับ ช่วงนี้อาจจะเจอภาวะท้าทายบ้างนะครับ นิดนึง แต่ถือว่าถ้ามุ่งมั่นดีๆก็หาได้เยอะมากอยู่ครับ แล้วมาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันจันทร์วันอังคารนะครับ ก็ได้เทพพายครับ อาจจะมีความปรวนแปรเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้กับความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนอยู่นะครับ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยครับ แต่ก็โอเคอยู่ ในระดับนิดนึงครับอาจจะมีอุปสรรคเรื่องความปรวนแปรเพราะฉะนั้น balance ตัวเองดีๆครับ แล้วสถานการณ์จะคลี่คลาย ส่วนโรคที่ต้องระวังนะครับสำหรับดวงของคนเกิดวันน่าจะเป็นโรคอาการวิงเวียนศีรษะปวดหัวนะครับ ไมเกรนลมบ้าหมูระวังตรงนี้นะครับ ก็ จบ ดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับ ก็มาต่อที่ดวงของคนเกิด วันพุธนะครับมา จับของคนเกิดวันพุธนะครับ โอเค มาที่ การงานของคนเกิดวันพุธนะครับ ค่อนข้างไหลลื่นดีนะครับ ค่อนข้างไหลลื่นพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปได้สวยอยู่ครับ ราบรื่นพอสมควรเลยครับ ไหลลื่นมากๆครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันพุธนะครับได้พิศกรรม ช่วงนี้ก็ ไปได้อยู่นะครับ การเงินแต่ต้องลงแรงนิดนึงนะครับ ใช้การลุยๆหน่อยนะครับ ก่อร่างสร้างตัวนิดนึงนะครับ การเงินถือว่าโอเคครับ แล้วก็ด้านอสังหาก็เด่นครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันพุธนะครับได้พยาสุครีบช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องดิ้นรนนะครับในการสานสัมพันธ์กับคนความรักของหุ้นส่วนหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่เรื่องความรักอาจจะมีนิสัยติดเจ้าชู้ไก่แจ้บ้างประมาณนั้นนะครับ ส่วนโรคที่ต้องระวังนะครับ น่าจะระวังโรคระบบต่อมทอนซิลระบบเจ็บคอนะครับ ไอนะครับ ไอเจ็บคอต่อมทอนซิลครับ อักเสบต้องระวังตรงนี้ครับ ก็ จบดวงของคนเกิดวันพุธนะครับ ก็มาต่อที่ดวงคนเกิด วัน พฤหัสนะครับ มาที่การงานนะครับของดาวพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสก็ ช่วงนี้ก็พอประคองได้ระดับพอสมควรเลยเนาะถือว่าไหลลื่นในระดับหนึ่งครับ แต่การเงินเนี่ยต้องดิ้นรนหาเงินหน่อยนะครับช่วงนี้การเงินอาจจะหาลำบากนะครับดิ้นรนแข่งขันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใช้เงินอย่างสตินะครับอย่างมีสติแล้วเท่าที่จำเป็นครับ แล้วก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยครับระวังความหุนหันในการใช้เงินด้วยนะครับ แล้วมาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันพฤหัสนะครับได้เมขลากรรมโซน นะครับอาจจะมีการขัดแย้งกันตีกันบ้างนะครับระวังเรื่องอารมณ์ครับ ส่วนโรคที่ต้องระวังนะครับน่าจะระวังเกี่ยวกับ ความเครียดไมเกรนครับ ประมาณนั้น ปวดหัวด้วยครับ โอเค ก็จบดวงคนเกิดวันพฤหัสนะครับก็มาต่อที่ดวงคนเกิด วันศุกร์นะครับ มาที่ โอเค มาที่การงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับค่อนข้างไปได้สวยนะครับถือว่าก้าวหน้าดีอย่างมากครับอาชีพดาราศิลปินอะไรพวกนี้การมีกิจการส่วนตัวลูกจ้างก็ไปได้เด่นครับถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ มาที่การเงินนะครับของคนเกิดวันศุกร์นะครับก็ได้กามเทพครับค่อนข้างได้เงินแบบฟุกๆนะถือว่าโอเคอยู่นะครับไปได้สวยถือว่าพอหาได้ครับหาได้เร็วแล้วก็ได้ฟุกๆสูง มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิด วันศุกร์นะครับได้ท้าววิรุฬหก นะครับช่วงนี้ก็ พอไปได้นะแต่อาจจะมีเรื่องหนักอกหนักใจเล็กน้อยครับในด้านความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนส่วนที่โรคที่ต้องระวังนะครับน่าระวังโรคเกี่ยวกับปวดเนื้อปวดตัวไมเกรน นะครับเส้นประสาทนิดนึงนะครับ ก็จบดวงคนเกิด วันศุกร์นะครับก็มา ต่อที่ดวงคนเกิดวัน เสาร์นะครับ เสาร์บ้างนะครับ โอเค โอเค มาที่การงานของคนดวงของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ได้พระพิฆเนศทรงหนูครับ ถือว่าเริ่มต้นดีครับถือว่าไปได้สวยแล้วก็สำเร็จเยอะด้วยถือว่าก้าวหน้าค่อนข้างเร็วนะมีโอกาสช่องทางใหม่ๆในการหาเงินค่อนข้างดีมากนะสำหรับดวงของเกิดวันเสาร์นะครับ ก็ประมาณนี้มาที่ดวงการเงินนะครับ โอ้ ถือว่า คนเกิดวันเสาร์ถือว่าการหาเงินถือว่าจับจ่ายใช้สอยถือว่าราบรื่นครับชิลๆสบายๆมากพอสมควรเลยครับ นะครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนนะครับของคนเกิดวันเสาร์นะครับค่อนข้างยอดเยี่ยมครับถือว่าเข้ากันได้ดีมีความก้าวหน้าดีครับ ส่วนโรคที่ต้องระวังนะครับน่าจะระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะครับกระเพาะนะครับโรคกระเพาะด้วยการกินของไม่ถูกลักษณะนะครับการกินของตอนดึกอาจจะเกิดเบาหวานตรงนี้ต้องระวังนะครับ โอเค ก็จบ ดวงของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ก็มาวันสุดท้ายบ้างนะครับดวงของคนเกิด วันอาทิตย์นะครับ โอเควันสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค มาที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับโอ้โห จะพูดยังไงดีอ่ะ <laughs> โอเค ไปที่การงานก่อนนะครับ ได้พระอินทร์ครับถือว่า สำเร็จใหญ่ไปเลยนะครับถือว่ามีโอกาสก้าวหน้านะครับอาจต้องฝ่าฟันสักเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นเนี่ยดวงจะก้าวหน้ามากครับมีช่องทางการหางานใหม่ๆได้นะครับ ถ้าเป็นเจ้านายถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเป็นการงานธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสสำเร็จใหญ่ครับได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือว่ากิจการถ้าไม่ได้เป็นเจ้าคนนายคนกิจการรุ่งเรืองมากครับมีช่องทางที่ มีความรุ่งเรืองการได้เลื่อนขั้นการงานถือว่าราบรื่นครับอุปสรรคน้อยมากครับแต่อาจจะฝ่าฟันช่วงแรกน้อยครับแต่การงานถือว่าโดยรวมยอดเยี่ยมมากๆครับไปได้สวยสุดยอดอยู่เหมือนกันได้พระอินทร์นะครับได้พระอินทร์ มาที่การเงินของคนเกิด วันอาทิตย์นะครับได้พระราชาโชคพระนี้พระราชาโชคถือว่าได้เงินแบบสบายๆเลยครับถือว่าไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับแต่ต้องขยันด้วยนะ ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะมากครับมีโอกาสมีโชคมีลาภเหมือนกันนะแล้วก็ได้งานเงินแบบกระตันหันแบบเยอะมากอ่ะเพราะนี่กำลังจะโชคนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับการเงิน มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนนะครับ <laughs> โอเค ได้พระพิฆเนศทรงหนูนะครับถือว่ามีการเริ่มต้นมีโอกาสมีการเริ่มต้นและมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนที่ดีเยี่ยมครับถ้ามีดีเยี่ยมอยู่แล้วก็จะดีเยี่ยมขึ้นยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนค่อนข้างพอสมควรนะครับถือว่าไปได้สวยมากนะครับไปยอดเยี่ยมเลย โอเคส่วนโรคที่ระวังนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการเดินทางบ้างเล็กน้อยนะครับประมาณนั้นก็ <laughs> จบดวงคนเกิดทั้ง7วันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตอนนี้ <laughs> โอเค ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับด้วยรักครับผมอาจารย์ชีวจิกรหมอโดมินี่สวัสดีครับ